มาดูคำถามข้อนี้กันนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมามีอยู่ สาม คำด้วยกันค่ะ ซึ่งก็แปลว่าดีทั้งนั้นเลยก็คือ good ค่ะอาจารย์อดัม good
อืม good
แล้วก็ well นะคะ แล้วก็
นะฮะ
nice ค่ะ
well แล้วก็ nice อ่า nice
nice อ่า good well nice
ก็ถ้าคำว่า good นะครับ ก็อาจจะออกเสียงว่า good นะฮะ good หรือถ้าเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับ หรือชาวออสเตรเลียก็ออกเสียงเหมือนคนไทยนะครับ good นะฮะ
ว่า
ดังนั้นสระอูก็ไม่ได้ผิดนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอเมริกันทั่วไปนะครับ แล้วก็อังกฤษนะครับ ก็จะออกเสียงว่า good นะครับ เช่น
Good
uh, this is good อันนี้ดีฮะง่ายๆครับแปลว่าดี
อืม
หรือแปลว่าอร่อยก็ได้นะครับ this food is very good ก็จะแปลว่า this food is very delicious นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นคำว่า well นะครับ ก็จะเป็น adverb นะครับที่ใช้คู่กับกริยานะครับ เช่น he speaks Thai well เขาพูดภาษาไทยได้อย่างดีนะครับ หรือ she speaks English well ถ้าพูดว่า
ค่ะ
he speaks Thai good อันนี้ถือว่าผิดนะครับ
Good
แต่ก็มีบะ
เข้าใจได้แต่ว่าผิดแน่นอน
เข้าใจได้แต่ถือว่าผิดนะครับ
ค่ะ
ต้องพูดว่า he speaks well ไม่ใช่ he speaks good นะฮะ
อืม
หรือถ้าเป็นคำว่า nice นะครับแปลว่าใจดีก็ได้นะครับ he's a nice guy
ค่ะ
she's a nice woman อย่างนี้นะครับ หรือจะแปลว่าหรูหราหรือว่าคุณภาพสูงก็ได้นะครับ เช่น he has a nice car
อือหือ
uh, we're eating at a nice restaurant ก็จะมีความหมายคล้ายกับคำว่า fancy a fancy car
ก็คือไป นั่งกินที่ร้านอาหารหรูนั่นเอง แล้วก็มีรถหรูนั่นเอง
ใช่ครับ หรือถ้าเป็นดีกว่านะครับ เมื่อกี้ก็เป็น good นะครับ ถ้าดีกว่าก็คือไม่ใช่ gooder นะฮะจะจะ <laughs> gooder ไม่มีนะครับ ต้องเป็น better นะครับ
ค่ะ
อันนี้อเมริกันนะฮะอเมริกันพูดว่า
อ่า
better นะฮะถ้าอังกฤษก็ better better หรือ better นะฮะ it is better นะ ฮะหรือ better หรือ
It is better
better นะฮะ this is better than that ก็จะแปลว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้น
<laughs> ค่ะ ดีกว่านั้น
แล้วแน่นอนนะครับ ดีที่สุดก็คือ best ฮะมีซอมีทอ st best this is the best อันนี้ดีที่สุดหรือฉันทำดีที่สุดของของฉันก็จะเป็น I did my best
Best
อ๋ออันนั้นคืออ๋อใช่ I did my
<laughs> อัน นั้นจะเป็นการไปทำเตียงใช่ไหมคะ
best ทำเตียง I did my bed นะครับ
อืม
ฮะต้อง I did my best เห็นไหม st โอ้ชัดเวอร์
โชคดีมากที่ไม่ได้หันหน้ามาทางนี้นะคะ
<laughs> best I did my best นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง สาม คำนะคะ ก็แปลว่าดีดีแล้วก็ดีคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ good nice แล้วก็ well ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าอาจจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น land land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning. How did you sleep last night?
And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง phrasal verbs
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.